สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียมสามหกตัวละคร พบกับผมลุงภูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบเจอกันกับเพื่อนๆ ก็จะนำคลิปดีๆมาฝาก วันนี้ก็เป็นสายของจอมเวทกันแล้วกันนะครับ ก็คือสายตัวของผมเอง แต่ก่อนนี้ผมเรียนเสาเพลิงนะครับ พอดีแล้วก็รีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยการใช้ ยานะครับ ใช้ยา นะครับยาเขาเรียกยาเนี่ยครับยาลืมชีพนะครับ เราก็จะรีจากเสาเพลิงระดับ สิบห้า นะครับ ให้กลับไปเป็นเริ่มต้น skill ใหม่หมดเลยนะครับ ผมก็จะมาเรียน skill ไฟแปดทิศนะครับ ก็จะมาเรียน skill ไฟแปดทิศ เพื่อจะไปเรียน รถถัง <laughs> นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ไฟแปดทิศนะครับ พอดีเตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับตำราเชี่ยวชาญไฟแปดทิศหลังจากล่าอิมิโกะมาแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณ สี่ห้า เล่มนะครับ เราก็มาเรียนนะครับ ก็จะมาเรียนกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกสายของเรานะครับ จอมเวท นะครับ ไฟแปดทิศนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆ ครับก็เรียนไปนะครับ เรียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนครบนู่นแหละครับเพื่อนๆนะครับ ครับเราก็มาตรวจดูนะครับว่าเรียนครบหรือยัง <laughs> นะครับ ระดับ สิบห้า นะครับ ก็จะมาเรียนตัวนี้ต่อนะครับ เรียนตัวนี้ต่อ นะครับ ก็คือจอมเวท นะครับ ค่ายสายฟ้านี่ผมเรียนไปแล้วครับ เวลาใช้ skill นี่ผมวันนั้นผมจะพยายามอัดเทปอยู่พอดีติดบอสนะครับ ล่าบอสใหญ่นะครับพะวงหน้าพะวงหลังอยู่ก็เลยไม่ได้โชว์ ค่ายสายฟ้า แต่ถ้ามี skill เยอะๆนะครับ มีค่ายสายฟ้าตกมาจากการล่าบอส แล้วก็จะมีเสาเพลิงหลังจากผมล่าอิมิโกะได้หรือราคาถูกนะครับ ผมจะซื้อมารีกลับไปกลับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็จะมาเรียนตัวนี้นะครับ แปด ตัวนี้นะครับ แปดว่าเพลิงอะไรนี่แหละนะครับ <laughs> ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ต้องมี นะครับ ต้องมีเคล็ดวิชานะครับ แปดว่าเพลิงตัวนี้ด้วยนะครับ ถึงจะเรียนได้นะครับ พอดีเพื่อนให้มาเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็ไปล่าบอสคอมนะครับ ไม่ว่าจะ เพื่อนหลายๆคน <laughs> นะครับ ช่วยกันล่านะครับ ก็ได้อันนี้มา แต่ว่าไม่ได้ตกตอนผมล่านะครับ พอดีเพื่อนเขาล่าได้เขาก็ให้มานะครับ เพราะว่าเขาเมตตา ก็ขอบคุณมากๆกันแล้วกันนะครับ ก็ต้องมีตัวนี้นะครับ เราก็เลือกตัวนี้ นะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็คลิกต่อไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ เราก็จะได้ skill รถถังนะครับ อย่างที่ตั้งใจไว้มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น skill ตัวนี้นะครับ skill รถถังนะครับ skill รถถังก็จะเป็นมารแปดสิบนะครับสับยี่สิบนะครับก็จะใช้ปอกแขนมาร นะครับก็จะใช้ปอกแขนมารนะครับเอามาลองดูดิหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับ อ้าวปิดเอฟเฟกต์นะ <laughs> นะครับเอาลองเปิดเอฟเฟกต์ดูนะครับ นะครับ มันผมชอบคือมันยิงได้ไกลครับ ครับ นะครับเอาไว้วอเอาไว้ผาเอาไว้อะไรพวกนี้นะครับปอกแขนมารก็ยังไม่ได้ ตีนะครับพอดีช่วงนี้ยากจนอยู่นะครับไม่รู้ เหลือหรือเปล่า <laughs> นะครับพอดีตีได้มานะครับก็ยังแดงอยู่เลยนะครับได้มาสี่สิบเอ็ดนะครับก็ นะครับก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับก็เป็นราวๆนี่แหละนะครับ นะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับของผมที่เอาไว้ล่าบอสด้วยกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับล่าบอสนะครับ ก็พอดีแถมคลิปนี้ไปเลยนะครับก็ เราจะได้จบๆไปนะครับ น่าจะเอาออกมาแล้วนะครับพอดีผมจะซื้อมาเมื่อกี้นี้นะครับซื้อมาเมื่อกี้เพื่อนล่าบอสมาขายนะครับเวทต่อชีวิต ก็คือ skill นี้นะครับซื้อมา ร้อยเอ็ม <laughs> กัดฟันซื้อนะครับเพราะว่าเอามาช่วยชีวิตตัวเองนะครับเพราะว่าตัวผมนั้นนะครับรู้สึกว่าอาวุธผมจะฮิวได้น้อยมากนะครับแปดสิบเก้านะครับร้อยลี้ <laughs> นะครับเอาไปล่าบอสใหญ่ล่าคอมนะครับส่วนอันนี้ตีได้แค่บวกเก้านะครับก็กำลังไปต่อนะครับก็เลย นะครับมาเรียนกันแล้วกันนะครับปุ๊บนะครับ นะครับเอาเวทต่อชีวิตนะครับ ครับปุ๊บนะครับก็ได้เรียนเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่นะครับอาวุธกับ <laughs> กับ skill ไม่เป็นไรครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เกมนี้ยังมีมีอีกยาวไกลนะครับยังอีกยาวไกลนะครับไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งวันนี้ตีไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงตีได้เองนะครับก็ว่ากันไปนู่นเลยนะครับให้กำลังใจตัวเอง นะครับเอามาทำอะไรนะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับใส่ตรงนี้แทนนะครับใส่ตรงนี้แทนเราตั้งไว้สักร้อยเลยก็ได้นะครับ นะครับใช้แบบไหนครับ skill นี้นะครับ อยู่ในเอ่ยอยู่ในเอ่ยนะครับลองหน่อยลองหน่อย นะครับ ลองนี่แทนแล้วกันนะครับ ดูผมฮิวอย่างแรงนะครับ <laughs> นะครับ ก็จะฮิวได้ประมาณกี่ครั้งนะครับสิบครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับสิบครั้ง นะครับสิบครั้ง